สวัสดีครับ EV House ครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถตัวใหม่ตัวหนึ่งกันนะครับ เป็นรถที่เรียกว่าสารพัดประโยชน์กันเลยทีเดียวมาดูกันว่าเป็นตัวไหนนะวันนี้เราจะมากับ A2000 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถ ที่ต้องบอกว่าช่วงล่างเนี่ยครับเป็นมอเตอร์ไซค์กันเลยทีเดียวนะครับ มากับมอเตอร์เนี่ย 1,200 วัตต์นะครับ มอเตอร์ 1,200 วัตต์ พร้อมกับยาง 3 นิ้วนะครับ เรียกว่าโครงสร้างของเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากนะครับ เขาจะใช้ในการที่สามารถขนของได้ด้านหน้าเนี่ยมีตะกร้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็มี rack พร้อมติดตั้งมาให้เลยนะครับ ถ้าเราดูจากเฟรมชัสซีเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ชิ้นส่วนนะครับ เหล็กจะเป็นชิ้นเดียวเลยนะครับ เส้นเดียวเป็นลักษณะตัว U มาเลยนะครับ แล้วก็มีปีกรับนะครับ ตัวนี้เนี่ยทำให้ความแข็งแรงในการบรรทุกเนี่ยหรือความเสถียรภาพในการบรรทุกเนี่ยจะสูงมากนะครับ แล้วก็เรื่องของ rack ที่ทำทางด้านหลังเนี่ยทำให้กดให้ต่ำลงเนี่ยเวลามีของที่มีน้ำหนักอยู่ทางด้านหลังเนี่ยรถจะเสถียรภาพมากเลยครับผม โอเค พร้อมกับตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่เนี่ยสามารถถอดได้นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่เนี่ยสามารถถอดได้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดู ตัวนี้เป็น ฝาปิดนะครับ ฝาปิดเปิดได้ปุ๊บเนี่ยสามารถยกแบตออกมาได้นะครับ ตัวนี้ สะดวกมากเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจักรยานที่ มีความเร็วนะครับช่วงล่างที่นิ่งสามารถบรรทุกของได้นะครับ สามารถเลือกความเร็วเกียร์1เกียร์2เกียร์3มาพร้อมกับที่จับมือถือให้ด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยมีเลขตัวถังมาให้เรียบร้อย มีช่องใส่มือถือ เบาะเนี่ยเป็นเบาะขนาดใหญ่นุ่มมากนะ แล้วก็ สามารถถอด rack ได้นะครับ ถ้ากรณีต้องการเสริมเป็นเบาะนั่งเนี่ยก็สามารถถอด rack ออกนะครับ แล้วก็ใส่เบาะหลังเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้มีที่พักขาให้นะครับ แล้วก็มีขาปั่นความเร็วระดับ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าเพียงพอนะ เวลาออกถนนเส้นถนนใหญ่เนี่ยเรียกว่าถนนหลักเนี่ยความเร็วเพียงพอในการใช้นะครับ ไม่รู้สึกอึดอัดมากนะครับ เวลาขับขี่ แล้วคราวนี้ก็ มีให้เลือกถึง 5 สีนะครับ มีให้เลือกถึง 5 สีทั้งแดง เหลืองนะครับ แล้วก็ดำเขียวฟ้า เรียกว่าครบๆกันเลย อัตราเร่งเนี่ยอยู่ในระดับยอมรับได้ขับโอเคนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้ออัลลอยทางด้านหน้า ระบบเบรกเนี่ย ให้มาเป็นดิสเบรกทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ เป็นเบรกน้ำมันนะเรียกว่าเวลามีของบรรทุกอยู่หนักๆเนี่ยสามารถเบรกได้กระชับนะไม่ไหลนะครับโอเคครับพร้อมกับตะกร้าเนี่ยเป็นการชุบ สี เคลือบหมดเลยนะครับเรียกว่าทนต่อสภาพแวดล้อมแน่นอนไฟหน้าไฟเลี้ยวเนี่ยมาครบนะครับไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟเบรกจัดมาเต็มเลยแต่ว่าเขาจะลดพื้นที่นะลดพื้นที่ให้เรียกว่าดูกระทัดรัดกระมัดทะแมงเหมาะกับการใช้งานแบบสมบุกสมบันนะครับโอเคพร้อมกับบังโคลนหน้าหลังกันโคลนที่ชาร์จก็สะดวกสบายอยู่ใต้เบาะแบบเรียบนะครับตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเนี่ยโอ้โหในงานของเรานี่ติดยอดจองเต็มเลย สนใจคนสนใจมากกับราคาแค่ 21,900 เท่านั้นเองนะครับตอนนี้เหมือนในงานตัวนี้เราก็จะมีโปรโมชั่น 0% นาน 12 เดือนกับ AEON อีกจ่ายกัน เรียกว่าเดือนหนึ่งแค่ไม่ถึง 2,000 น่ะ เดือนหนึ่งไม่ถึง 2,000 บาทได้มอไซค์ที่สามารถใช้งานอเนกประสงค์ได้ขนาดนี้เนี่ย โอ้โหถ้าสาวกแบบขนหมาขนแมวขนอะไรขนของจ่ายตลาด จริงจังเลยได้สบายนะครับ โอเคครับวันนี้ถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับทาง EV House เราด้วยนะครับสวัสดีครับ